เฮ้ยเว้ยแน่จริงก็จับไม่ได้ดิผมอะเสือเสฉวน เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวหยิบพระก่อนอยู่ไหนวะ นี่ไง เอาไม่ใช่พระนี่หว่า ลูกอมหรือมาพระมาใช้นี้แทนนะ นี่ไง มาแล้ว โอ้ยเจ็บ หนีตำรวจมาตั้งหลายวันแล้วเนี่ย ยังไม่ได้กินอะไรเลย เฮ้ยนั่นมันร้านในตำนานนี่หว่าเราไปกินดีกว่า
A few moments later.
คุ้มค่าที่เดินมาหายเหนื่อยเลยครับ เฮ้ยอิ่มละ เฮ้ยตำรวจมา